เริ่มต้นเรื่องของประชาชนจิตอาสาของอำเภอสันทรายค่ะ มาร่วมกันพัฒนาคูคลองลำน้ำโจ้ ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบลำน้ำตามโครงการสิบคลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุข เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่ลานพระพรหมเชิงสะพานบ้านพิมุกหมู่ที่ ห้า ตำบลสันทรายน้อย อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคูคลอง ตามโครงการฟื้นฟูลำน้ำโจ้เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งลำน้ำโจ้เป็นหนึ่งในสิบลำน้ำตามโครงการ สิบ คลองสวยน้ำใส คนไทยมีสุข เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กิจกรรมในครั้งนี้ค่ะมีข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐ ผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ประชาชนและจิตอาสาพระราชทานกว่า สองร้อย คน ร่วมกันพัฒนาลำน้ำ ลำคลอง เก็บขยะ กวาดใบไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบตลอดลำน้ำ บริเวณสะพานบ้านพิมุก ถึงฝายกั้นน้ำบ้านกล้วยไม้ และสะพานบ้านพิมุก ถึงสะพานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสันขยอมค่ะ